โอเคสี่ร้อยสิบ
โอ้
สี่ร้อยสิบ
ร้อย สิบ
สิบ สี่ร้อยสิบสี่ สู้เขาสู้เขาลูก ค่อยๆคิดไม่ต้องกลัวสี่ร้อยสิบสี่
สี่ร้อยสิบสี่ สี่ร้อย
สิบสี่
สี่ สี่
สามร้อยยี่สิบเอ็ด
ไม่นะ
ไม่ค่อยสวยนะ สามร้อยยี่สิบสี่ สามร้อยยี่สิบสี่
สาม
สามร้อยยี่สิบสี่
ร้อย ยี่สิบ
ยี่สิบสี่
สี่
หนึ่งร้อยสามสิบ
อืม
สู้เขาสู้เขา หมุนหมุนกลับด้านแล้วลูกเออ
โอเค
ต้องหมุนไปให้ถูกนะเวลาวิธีเขียนน่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ
นี่
หมุนกลับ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 
โอ้ยแหละ
หนึ่งร้อยสามสิบ
หนึ่ง
ใช่หนึ่งร้อย
ร้อย
สามสิบสี่ โอเค ตัวสุดท้าย สองร้อย สิบเอ็ด
โอ้ยใหญ่
ไม่สวยอะลูกเอาใหม่เอาใหม่ สองร้อยสิบเอ็ด สองร้อยสิบเอ็ด
สิบสอง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด เอ็ด
สิบเอ็ด ใช่ โอเคตอนนี้อ่านลูก อ่านเลยค่ะ
มาภาษาไทย
ภาษาไทยก่อน เร็ว
หนึ่ง สองสามสี
โอ่เค
สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบสี่ สิบสาม
สิบสามเก่งมากต่อเลยลูก
สองร้อยยี่สิบเอ็ด
อืมต่อเลยค่ะ
สี่ร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสี่ สี่ร้อยสิบ
สี่ร้อยสิบเก่งมาก
สี่ร้อยสิบสี่
สี่ร้อยสิบสี่ต่อลูก
สามร้อยยี่สิบสี่
สามร้อยยี่สิบสี่เก่งมาก
หนึ่งหนึ่งร้อยสามสิบสี่
ใช่
สองร้อยสิบเอ็ด
โอเค ตอนนี้ภาษาอังกฤษค่ะ English เร็ว เร็ว สู้เขาเร็ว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 เดี๋ยวเวลาหมดเร็ว
One, two, three, four, forty, thirty, twenty-four, mm, thirteen.
เก่งมากลูก
Two hundred twenty-one, four hundred thirty-two, one hundred fourteen.
โอเค
Mm.
สู้เขาลูกสู้เขาทำได้ทำได้ทำได้เชื่อครูรุ้งสิ
Four hundred ten.
เก่ง
Four hundred fourteen.
Fourteen.
Three hundred three hundred twenty
Twenty
four.
four เก่งมาก ต่อเร็ว
One hundred thirty-four. Two hundred eleven.
เก่งมาก เยี่ยม สนุกไหมลูก สนุกมาก